ครบ 25 ปีแล้วนะครับ แต่เห็นหลาย ๆ คนบอกว่าจริงอาจจะต้องนับเบญจเพสทั้งปีไหมผมอาจจะหมดแล้วก็ได้ในสิ้นปีนี้ใช่ไหมครับใช่ครับก็ภาวนาให้มันหมดนะครับ
จริงๆปีนี้มีความพิเศษยังไงบ้างคะ
ปีนี้เหรอครับจริงๆ ปีนี้เป็นปีที่แปลกกว่าปีก่อนๆเพราะว่าอาจจะด้วยสถานการณ์โควิดด้วย ทั้งวิธีการทำงานของเรา ทั้งวิธีการที่เราจะได้เจอแฟนๆหรือว่าวิธีการจัดงานวันเกิดทุกๆอย่างก็เปลี่ยนไปตามสถานการณ์หมดเลยครับแต่ก็ถือว่าเป็นปีที่โอเคครับปีที่โอเคครับ
แต่คือได้เจอแฟนๆ
ใช่ครับได้เจอครับได้เจอวันเกิดที่ผ่านมาก็เพิ่งจัดไปครับวันที่ 24 ตุลาคมก็จัดไป อาจจะไม่ตรงวันเกิดแต่ว่าเราก็ยังได้เจอกันอยู่เหมือนเดิมครับที่ผมเป็นคริสเตียนผมจะแบบว่ามีความเชื่อในแบบของตัวเองครับแต่ว่าอ่ะช่วงหัวปีก็มีหลาย ๆ อย่างเกิดขึ้นมากมายอะไรเงี้ยครับเราก็ไม่ได้เชื่อแต่ไม่ได้ลบหลู่ด้วยเราก็จะพยายามแบบทำแต่สิ่งดีๆคิดดีทำดีไว้อะไรเงี้ย
แต่ยังไม่ได้เจอ
ก็มีบ้างครับมีบ้างครับ แล้วก็มีถามว่ามีคนเตือนไหมจริง ๆ ก็มีด้วยครับ ใช่ครับ เราก็พยายามเขาบอกว่าให้คิดดีทำดีพูดดีเข้าไว้ครับใช่ครับ
มีไปทำบุญอะไรบ้างไหมคริส
ก็จริง ๆ มีไปทำบุญครับ ผมมีทำบุญของผมเองนะครับ กับคุณพ่อแล้วก็ทำบุญวันเกิดด้วยครับ แล้วก็จริง ๆ ผมก็มีวิธีการในแบบในที่ศาสนาของผมอะไรเงี้ยเข้าโบสถ์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับของขวัญให้ตัวเองเหรอครับ จริง ๆ ไม่มีเลยครับ แต่ว่าจริง ๆ ก็ คือด้วยความที่คุณพ่อคุณแม่ผมเกิดใกล้กัน คุณแม่ผมก็เกิดเดือนตุลา24 ตุลาเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็นซื้อของขวัญให้คุณแม่ก็โอเคครับ เหมือนซื้อของขวัญให้ตัวเองเหมือนกันครับ แม่บอกผมว่าโทรศัพท์ใกล้พังแล้ว ใช่ แต่เขาบอกเขาอยากไปซื้อเอง ก็รู้เลยแบบนี้หมายความว่าไงฮะ อยากได้เงินสดฮะ ครับผม ครับผม ก็เลยโอนเงินสดให้ไปครับ ใช่ครับไม่ใช่แต่จริงๆเราอยากเรา respect แบบนั้นมากกว่า เราอยากให้เขาแบบไปซื้อสิ่งที่ชอบสเปคที่เขาถูกใจหรืออะไรเงี้ยครับ ก็เลยให้ไปครับ เกินนิดๆหน่อยๆครับ ไม่เยอะครับ
เห็นตัวเลขเข้าบัญชีแล้วคุณแม่เป็นไงบ้างคะ
อุ้ยตอนแรกเขาจะงอนผมอยู่แล้ว ใช่ แต่พอปึ้งเดียวเท่านั้นแหละ รักลูกมากเลยครับ <laughs> ครับ
หลายหลักหลาย
ครับ อ๋อไม่ไม่ไม่ครับ ธรรมดาธรรมดาครับ ใช่ครับ ไม่ได้มากมายอะไรครับ ใช่ครับ จริง ๆ ผมจะบอกว่าผม ไม่ได้ให้ความสำคัญกับวันเกิดขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ผมอ่ะจะให้ความสำคัญตามคนที่ให้ความสำคัญกับเรา อย่างเช่นแฟนๆอย่างเงี้ยครับคือเขาให้ความสำคัญกับวันเกิดคริสมากอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นคริสก็ต้อง expect ตามนั้นเลยครับได้ครับ
แต่จะไม่มีของขวัญให้ตัวเองย้อนหลังอะไรอย่างเงี้ย
นี่ของขวัญให้ตัวเองเหรอครับผมไม่ได้แบบว่าชอบอะไรเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยนะครับอยากทำอะไรกับใครอะไรอย่างงี้มากกว่าครับ
อย่างแฟนคลับที่มีอะไรพิเศษให้เราไหมฮะสำหรับปีนี้
โหเขามีให้ตลอดเลยครับใช่ทุกปีมีให้ตลอดปีนี้ก็ยังมีให้ตลอดนะครับ อย่างน้อยก็ ป้ายต่างๆนะครับ เป็นแสงสว่างนะครับผมดีเลยครับ เก็บของชิ้นใหญ่จริง ๆ ก็ตอนนี้มีวางแผนไว้ครับว่าอยากสร้างบ้านให้คุณพ่อคุณแม่ครับใช่ครับแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวขอเก็บไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวขอดูวิธีการไปสักพักหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนึงครับ
คือยังไม่ได้ไปดูที่ว่าตรงไหนอะไรยังไง
จริงๆดูแล้วด้วยครับจริงๆก็ซื้อที่ไว้แล้วแต่ว่าเดี๋ยวขอวางแผนก่อนว่าเราจะสร้างมันยังไงดี เราจะใช้เงินกับมันเท่าไหร่ดีอะไรเงี้ยนะครับ
ก็คือแบบไม่ได้ซื้อเป็นบ้านเป็นหลังแต่คือเราต้องสร้างใหม่
ใช่ครับ ใช่ครับปลูกเองครับใช่ครับอยากลองสร้างแบบปลูกเองดูแบบตามสไตล์ที่เราชอบเลยดูอะไรเงี้ยครับ
อันนี้ตั้งงบประมาณไว้เท่าไหร่คะ
แหมครับ
ต้องทำอีกกี่งาน
ก็รู้สึกว่าอาจจะยังต้องผ่อนอีกยาวๆนะครับยังไงก็รบกวนด้วยนะครับผม
ตอนนี้ก็คือมีที่เปล่าๆไว้แล้วเนาะ
<laughs> ครับผม ใช่ครับมีที่เปล่าๆไว้เรียบร้อยแล้วครับใช่ครับ
ใกล้ใกล้บริเวณบ้านเดิมไหมฮะหรือว่า
ใกล้บริเวณบ้านเดิมเลยครับ